สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาท่องลาตีกับสาวนีบาโรเดอร์ค่ะอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพระพีพระนองมื้อนี้ก็สิมาไต่เขียดเนาะอากาศร้อนค่ะ อากาศเอาก็เลยมาลองเบิงส่องเขียดเบิงครั้งแรกของเฮาเนาะค่ะ เขียดสิออกบ่ ในเวลากลางคืนเนาะเพิ่นว่าไต่เขียดหาง่ายกว่ายามกลางเว็นค่ะ เขียดเพิ่นบ่โดดนะจ๊ะ
แม่นบ่ล่ะ
นำไปเบิ่งนำกันไปพิสูจน์นำกันเนาะเขียดสิโดดบ่ ไปหาไปน้ำทองน้ำตาเลยค่ะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างทางอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะลงทางหลังจ้ะ
อ่ะแต้มแรก
ตัวเลขของเฮาอะ
คือว่าสนิท
จักลงเบิ่งค่ะ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต
บ่เคยไต่เขียดจักเทื่อเด้อจ้ะ เคยแต่กระโดดคุบเนาะ
แต้มแรก คุณว่าเราพี่ใหญ่
นี่ตัวนึง
ไหน
ใครอยู่ยังขึ้นเพิ่นบ่โดดเนาะ
ใช่ไม่เห็น
นี่เด้
โอ้เห็นนะ
ตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ คุบเนาะเว้นตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ
เนาะตัวที่สองมาละ
นี่
มึงใหญ่กว่าเขียด
ก็กำลังว่า
ครั้งแรกของสาวนิด นะ การคุบเขียด
ตัวบ่ใหญ่
มัด มันมีใหญ่กว่านี้บ่ฮะ เอาไปต่อ มับ นี่
บ่เต็มมือหน่อยค่ะ เขียดอีหมูเด้อจ้ะ ตัวนี้ตัวใหญ่เติบค่ะ
ดิ
หมุน
โมโก
ถือขี้ดิน
อ๋อมาได้เจ๊ตัวละสาว
จับเรื่อยๆ
มับแม่ ตัวน้อยๆเหมาะๆกำลังสิเข้าหูเลยนะ
อู้
หมุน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  เอาใส่ล่ะ
ใช่
เห็นมั้เนาะคุณนันทนิตออกไฟออก เห็นบ่เห็นบ่นั่นน่ะ
แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ย
ได้กินบ่เนาะ
ถือขี้ดินเนาะ
<laughs>
มวนโอบโลบไปน้ำขี้ดินค่ะ เดี๋ยวนั่น
ประสบการณ์ใหม่เอา
ดิ
เอาสิดู
หาเนี่ยก็บ่เห็น
นี่เอานี่เอานี่
ไหนโอ้ เหลือแต่รุ่นนี้ละตินี่
โตซะนะลูกกัน
<laughs> ค่าขี้กระโหลก
สิมับก็บ่มับ นี่หารูปหลังว่า
บ่เต้นดอก
นี่เห็นบ่เอาไฟออกไฟออกบ่เห็น
เห็นอึ๊บ
นี่ คาดว่าสิได้จักตัวมื้อนี้
โอ้ยอยู่ที่เก่า
เอา20นะ คาด
อันนี้หัวเขียวเนาะ
โอ้
โอ้โห
อยู่เนาะ
มือใหญ่คือว่า จับเขียดบ่อยู่
บ่ว่าเขียดน้อยบ่ อีกว่าใหญ่กว่าอยู่เนาะ อันนี้พอ10ตัวไป
ได้ ทั้งใดทั้งโดดหนี
เออก็ไปบ่หันนี่สิได้หลายกว่านี้
เอาขึ้นใหญ่แห้งเนาะ
<laughs> รุ่นนะเดี๋ยวนี้ตัวน้อยจับได้บ่นะ ผลงานตัวต่อไป มับ
ใหญ่บองแล้วเนาะค่ะเนาะ วันหนึ่งเฮา หานำ หม่องเพิ่นไถ ย่างยากค่ะแข็ง เดี๋ยวเปลี่ยนหม่องเดี๋ยวก่อน
นะโอ้ยละมก
มกทั้งขี่เลย
<laughs> มกทั้งขี่
ตัวนี้คือสิใหญ่
นะมับ อุ้ยหลุนน้ำได้เลยนี่
<laughs> ยันโดดวะ
ยำโดดนี่ มับ มับ นั่นนี่
ลีลาได้จังหน่อย
รุ่นนี้เนาะ
เฮ็ดจะได้กับบ่โดด หลับอยู่
นอนหลับอยู่
เดี๋ยวมกหนึ่งนะคะ
โอ้ตา ตบสลบคามือนะ
มาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะ
ผลงาน
คืนแรกค่ะเฮากัน หาเขียด
ได้หมกหนึ่งบ่
ได้หมกหนึ่งเนาะ <laughs> เฮาออกมาดึกไปหน่อยเนาะ ออกมาดึกไปหน่อย ตอนนี้ก็ดึกแล้วค่ะ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นเนาะ เขียดเพิ่นก็หมุนเฟืองคืนนะคะ เพิ่นบ่ออกมาหากินหาอยู่แล้วเนาะ เอ้า สำหรับมื้อแรก ทดลองงานเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่เคยคุบเขียดจักเทื่อก็เลยลองมาเบิ่งมาเล่นเบิ่งเนาะมากับพี่จิมพี่เฉิดเด้อจ้ะตอนนี้พี่จิมพี่เฉิดก็เดินทางกลับก่อนละค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็สินำตูดไป <laughs> จะได้กะขอขอบคุณเด้อค่ะ ทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์สานีน้องค่ะอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ